จากกรณีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสน.พหลโยธินได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าบริเวณถนนรัชดาฝั่งขาเข้าตรงข้ามศาลอาญารัชดามีผู้เสียชีวิตห้ารายได้รับบาดเจ็บสองรายที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้ออิซูซุสีฟ้าสภาพเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างแรงร่างของผู้เสียชีวิตกระเด็นออกนอกตัวรถนอนอยู่ที่พื้นลักษณะกระจัดกระจายนั้นความคืบหน้าล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่สอบถามพันตำรวจโทพิพัฒน์ ภูลลั่นสารวัตรสอบสวนสน.พหลโยธินเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้างกำลังจะขนคนงานจากที่พักอาศัยย่านพระรามเจ็ดมุ่งหน้าอาคารศาลอาญารัชดาเพื่อเข้าแคมป์งานก่อสร้างโดยขณะขับขี่ได้ใช้ความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่สภาพอากาศท้องฟ้าไม่เต็มใจฝนเกิดตกลงมาอย่างหนักทำให้ถนนลื่นจนเกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้นขณะที่ผู้บาดเจ็บทั้งสองรายขณะนี้ได้ทำการเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านพหลโยธินซึ่งอาการไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่ยังคงนอนรักษาตัวแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนเรื่องการติดต่อขอเข้ามารับศพนำไปประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนานั้นยังคงรอญาติเข้ามาให้ปากคำในส่วนของข้อมูลให้แล้วเสร็จก่อนติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีกรรมตามศาสนาได้